สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน พฤกษาเรียลเอสเตท ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ มอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection
ถ้าตอนจบมีหมุนไงต้องมีหมุนลูกจบครับหมุนปุ๊บเขาลด80เลย โดนใจเขา
advance เนี่ย
advance
ไปบ้างเอาไปบ้างดิ
จะไปกินเมนูอะไร
ปูอัดอยากกินปูอัด
มีป่ะ
อาไปกินมาแล้วพอมาเสิร์ฟปั๊บอาจัดเลย
ขอพื้นที่หน่อย
ผมว่ามันจะอ้วกนะ ขนาดนี้เลยอารมณ์นี้ผมว่าอ้วกหน้านะ
ใช่ก็อาก็เลยเตือนไงว่าจะไปกินจริงหรือเปล่า
โอ้ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
ตายแล้ว
หายใจแทบไม่ทัน
อะไร สั่งเมนูอะไร โทรศัพท์ลูกโทรศัพท์ไปเรียกคนจับหมามาลูก
เฮ้ย ไอ้บ้า
ร้องเพลงอะไร
น้ำลายเยอะ
ร้องเพลงอะไรกันล่ะเสียงเอะอะเด็ก
เอานิ้วไปไหนหมดอ่ะ
ใส่ถุงมือ
หยุดสักครู่ แต่งตัวเป็นเด็กหรือเป็นอะไรเนี่ยหรือคนบ้าหรืออะไร
แต่งตัวเป็นเด็ก
แต่งเด็กทำไมอ่ะแต่งเด็กทำไม
แม่ไปตจว
ตจว
ต่างจังหวัด
ไม่ใช่ตจวไปตจว
ต่างจังหวัดไงตัวย่อไงต่างจังหวัด
คือแม่เนี่ยฝากเลี้ยงหลาน
ครับ
เราก็เลี้ยงหลานเนี่ยทำยังไง เคยฟังสุภาษิตน้ำขึ้นให้รีบตัก
เคย ได้ยิน
ดีแล้วได้ยินดีแล้ว
เดี๋ยว
บอกว่าถามว่าเคยได้ยินไหม
เคยครับ
ช้างขี้ขี้ตามช้าง เหมือนกัน
ทำอะไรตามคนอื่น
เราเข้าสุภาษิตเลย เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลี้ยงเด็ก เราก็ต้องแต่งตัวเป็นเด็กๆโอ้โหอาทิตย์ที่แล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วเคยเลี้ยงเด็กเหรอ
1,200 ดิ้ง เลี้ยงมาล้อมเลยล้อมจ่ายไป 70,000 กว่าบาทมาล้อมมันจะกินนู่นกินนี่
ไม่ใช่
ไม่โมโหได้ไงเด็กมันมาเลี้ยงดิ้งเลี้ยงมือเลี้ยงดิ้งอยู่นั่นแหละเราต้องจ่ายกิ๊กถ้าไม่จ่ายเสียหน้ามากเลย
ไม่ใช่เด็กอย่างนั้นเด็กเล็กๆ
baby
baby
baby โอ้โหเรื่องเด็กๆนี่จำไว้เลย3 คำจำให้แม่น
ว่า
กินเล่นนอนเด็กชอบแค่นั้นเองไม่ต้องอะไรอธิบายมาก
เลี้ยงง่ายๆ
กินเลยเด็กๆกินเลยเด็กกินแล้ว
โอ้เด็กๆ
เด็กร้องอ่ะเด็กร้องอ่ะจะกิน
ก็ให้นมเด็กกิน เราก็ต้องเตรียมนมสิ
ถูกต้อง
เตรียมนม
ถูกต้อง
นมเลย เรียกว่านมสดเลยละกัน
ตัดจากวัวเลยเหรอ
งัวนอนหงายเอามีดเฉือนดังเจือก
เดี๋ยวก่อน
เต้าเลย
ที่สำคัญทำไมเต้าหลายสีหลากสีอย่างเงี้ย
มันเป็นหลายเวอร์ชั่นสี
หลายรสชาติว่างั้น
หลายรสชาติ
อันนี้ของขาวนี่อะไร
นมสดจากเต้า
อันนี้สีส้มอ่ะ
รสส้มเด็กชอบกินส้มร่างกายแข็งแรงมีวิตามินซี
สีช็อกโกแลตรสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตเด็กฝรั่งชอบ
สีเขียวนี่ก็รสมะนาวดิ
สตอ
สตรอเบอรี่ก็ไม่เขียวนะใช่ไหม
สตอ
สตออะไรวะ
สตอเลยไม่เคยกินสตอเลย สตอตุลาตะคอเลยกินเลย
เดี๋ยว
นมสตอ
เป็นเม็ด
เป็นเม็ดเม็ดกินทางนครสุราษฎร์กินกันหมดเลยสตอ เป็นนมสตอ
โอเคอันนี้นมรสสตอ
รสสตอ
สีแดงก็สตรอเบอรี่
ไม่ใช่นมพริก เด็กมันเด็กมีเด็กดื้อก็เลยให้นมพริกเข้าไปมันกินแล้วแสบแล้วมันก็วนวนวนเวียนไปเนี่ย สบายเลย เผ็ดนี่เผ็ดเผ็ดมากเลย
ม่วงๆนี่อะไร
เป็ดด้วย
อันจัน อันนี้
นมอันจันเพื่ออะไรวะ
คนมันเยอะไงคนมันเยอะอีนี่จะไปเลี้ยงเด็กแขก
อาจารย์ไม่ได้เด็กแขก
คนเยอะไงอีนี่เด็กแขก มีเด็กแขกมากินเด็กกินนี่แล้วคนเยอะเลย ไอ้มึงอย่าพลิกสิ พลิกมันก็นมไหลสิไว้ดูได้ อันนี้เป็ดนะ อันนี้นี่แล้วเด็กมันมีอา อัพอัพ อัพ อัพอัพ มันใหญ่เลย คือเนี่ยเวลาเลี้ยงเด็กเนี่ยนะเรื่องการกินเนี่ยสำคัญแล้วก็ดูแลเรื่องนม
แล้วเล่นเนี่ย
อ้าวเล่นเด็กๆมันชอบเล่นเราก็หาอุปกรณ์การเล่นมาให้เด็ก
อะไรอ่ะ
น้ำเต้าปูป่า เด็กมันชอบน้ำเต้าดูปูปลา
โอ้ยน้ำเต้าปูปลานึงเขาไว้นู่นเล่นกับพนัน
เมื่อใช่มันเป็นอย่างนี้นี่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  เด็กนอนใช่ไหม มีน้ำเต้าปูปลาเวลาเด็กมองเด็กแทงน้ำเต้าเด็กแทงน้ำเต้ากับปลาเด็กแทงน้ำเต้าออกเสือ
เสืออะไรเรามีน้ำเต้าปูปลาไม่มีเสือ
มันมีไก่เสือ
อ๋อมีไก่เสือ
มีอีกพวงหนึ่ง
อีกพวงหนึ่ง
อีกพวงนึง
อ๋อคนละพวง
อ๋อ ครับเลยครับพนัน
ฝึกให้เด็กมีความคิด
บ้าเด็กบ้าเล่นการพนันอย่างนี้เด็กมันต้องเล่นนู่นไอ้ตัวต่อเนี่ย
ตัวต่อก็เคยให้เด็กเล่น
ตัวต่อ
แม่เมื่อวิ่งก็อุตลุดเลย แม่เล่นต่ออย่างนี้เลย แล้วต่อ
ไม่ใช่ต่อแบบนี้พวกแบบต่อเลโก้อย่างนั้นน่ะตัวต่อที่มันแบบต่อเป็นรูปนู่นรูปนี่อะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆเล่นอย่างนี้เหรอ นี่นอนอ่ะนอนอ่ะเอาเด็กนอนทำได้เห
นอนอ่ะ
นี
รอ่
เรื่องนอน
นี่เอาเด็กนอนนี่ยากนะเว้ย
มายากอะไรนี่ถามเอิร์ธกูเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ
เหรอครับ
เลี้ยงยากเปล่า
เลี้ยงได้โอ้โหไม่ค่อยอยากจะนอนนอนก็ยากจะอะไรก็ทำไม่ได้
อ๋อไม่ชอบนอนไม่ชอบนอนตื่นตลอด
ไม่ชอบนอนเราก็เลยหาวิธีการให้เด็กได้นอนเนี่ย
ตอนไง ทำไง
กอดไว้เด็กมันจะได้นอนไง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เห็นไหม โตแล้วยังดื้ออีกเห็นไหมนอนก็นอนยากแล้ว
เดี๋ยวจะทำอะไรทำอะไร
อ้าวไอ้นี่ปิดตาเด็กนี่ เด็กจะได้หลับ
บ้าเด็กเล็กๆเราปิดตาเด็กอะ
อ้าวเด็กหลับสนิทลูกมึงเนี่ยกูเลี้ยงอย่างนั้นเลยแหละหลับสนิท
เดี๋ยวลุงติ๊กคิดว่าเอิร์ธตอนเด็กก็ชอบไหมครับเนี่ย คิดว่าชอบไหม
อ้าวก็เด็กๆก็ไม่รู้ก็เห็นเด็กๆเห็นไม่ต่อสู้อะไรลุงติ๊กก็เอาชุดปิดเลย
เอิร์ธไม่มีแรงหรือเปล่า
ตอน
ไม่มีแรงหรือเปล่าครับ
นั้นก็เด็กๆจะมีแรงอะไรเรา
แต่ตอนนี้มีแล้วนะ
มีแล้วเหรอ
ลุงติ๊กลองไหมล่ะ
ลองอะไรลองอะไร
ลองดู
นอนลองนอนดูไง
นอน
ให้หลับอ่ะให้หลับอ่ะ
หลับ หลับแล้วเหรอ
ลอง
นี่พัน
เห็นไหมเนี่ย
อาไทยฝากจับหน่อยครับอาไทยครับนั่นแหละครับ
นี่
ครับหลับยังครับ
หลับแล้วหลับแล้วได้แล้วหลับแล้ว
อ่ะ
พันตรง
เอามัดตัวด้วย
นี่
นี้ก่อนครับตัวเดี๋ยว
มัดตัวด้วย
เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้น
ดิ้นเดี๋ยวดิ้นครับเดี๋ยวดิ้น
อ๋อเดี๋ยวดิ้น
เดี๋ยวดิ้น
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อเด็กจะดิ้น
กันดิ้นกันดิ้น
ฮะ
อาไทยมัดนะ
ได้ผมจัดให้
เดี๋ยวต้องไปช่วยย่าทำอาหารแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยจะไปไหนแล้วเฮ้ย
เด็กโชคดีนะครับ
เฮ้ยไป
เดี๋ยวมาไปช่วยย่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้ง
ไอ้ อาไทย
ไปแล้ว
ไปแล้วอ้าวโถ่เอ้ยแล้วใครปิดไฟหมดเลยเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย
โอเค
เดี๋ยวเปิด เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยไม่เจ็บใช่ไหมเอา
ไม่เจ็บมัน
ไม่เจ็บอีไม่เจ็บ
หมุนดิหมุนดิหมุน
เอาหมุน ตาฝ้าฟางเลย
อะไร
ดังปราดดังปราด คนยิ้วเลยไอ้บ้า
อันนี้
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยโอเคโอเคนะ
ติ๊กทำไร
ก็เดี๋ยวเด็กดื้อเด็กซนก็ต้องนี่ต้องทำให้ดู
เลี้ยงเด็ก
ได้ให้ไปจัดการเรียบร้อยไหม
ก่อน
เดี๋ยวนี่
ไม่ไปจัดการเรื่องอะไร
หาคนมาช่วยเลี้ยงแล้วไง
เด็กนี้ไม่มีนะ
เอามืออาชีพเลยนะบี้
เฮ้ย
คุณพ่อมือใหม่เลย
จริงป่ะ
อยู่หน้าบ้านแล้ว
ไปเรียกมาเลยไปเรียก
ไปเปิดดิไปเปิดประตู
พี่ ไม่เปิดเหรอ พี่ไม่เปิดอ่ะ
เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย
อยู่หน้าบ้านเรียกมาเลย
อ้าวมาแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ คนนี้นี่ไง
แม่สนุกดีว่ะ
ระวังล้ม
พี่ติ๊กลุกขึ้นพี่ติ๊กลุกขึ้น
เขาบอกว่าเด็กจะเริ่มพลิกตัวได้ตั้งแต่ตอนเด็กครับ
เหรอโอ้โหมึงก็ไม่เชื่อจะช่วยอะไรกูเนี่ยนะ
อยากรู้ว่าลุกยังไงไง
โอ้โหอยากรู้ว่าลุกยังไงเหรอ
ผู้ใหญ่สอนว่าต้องลุกได้ด้วยขาของตัวเอง
ลุกทรมาน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่คนเล็กๆไงออกมาแล้ว
พ่อมือใหม่ไม่แล้วลูกอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ครับ 20 วันครับ
20 วัน
โอ้โหไม่น่าลูก 20 แล้ว
20 วัน
20 วัน 20 วันว่าลูก 20 แล้วออกมาโตเร็วดีมากเลย ลูกชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงใช่ไหมต้องเลี้ยงเองบ้างไหม
ผมเลี้ยงเองตลอด
เลี้ยงเองตลอดเลยเหรอเอาไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงมา
คือผมไม่อยากให้ลูกแบบติดคนอื่นไงอยากให้ติดเรามากกว่า
นี่ 20 วันนี่ตัวแค่ไหนเนี่ยตอนนี้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
แล้วอุ้มถนัดไหมกลัวตกบ้างไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
ต้องไปฝึกก่อนไหม
ฝึกครับฝึกอุ้ม
ฝึกกับลูกใครอ่ะนี่เราฝึกกับลูกใคร
ลูกตัวเอง
อ๋อลูกตัวเองอ๋อ แล้วแต่ว่าลูกสาวอาจจะไม่ค่อย
ไม่ดิ้นเท่าไหร่
ทนไหมมีทนไหม
ดิ้นครับตอนอาบน้ำนี่จะดิ้น
ดนตรีมา
เวลาเด็กดื้อเราต้องตี
ลูกดิ้นท่านี้ไหมลูกดิ้น
คงไม่
แม่แต่ว่าเลี้ยงลูกน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงป่ะ
ลูกเขาโอ้โหดูดิ
เฮ้ย
ลูกคุณคิ้วเข้มหัวเข้มดำปิ๊บ
คิ้วเข้มเป็นแผ่น ผมดกดำเป็นผืนขนาดนี้ ไม่รู้ว่าคุณพ่อแบงค์ทำอะไรกับลูกสาวนะครับ ถึงได้ออกมาสภาพหน้าตาเป็นแบบนี้ พักสักครู่ช่วงหน้ารู้แน่นอนครับ